สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ ต่อตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เรามาตามดัชนีกันต่อนะคะ ตอนนี้ SET Index ไทยก็ค่อยๆ ที่จะมีการฟื้นตัวหลังจากที่วัน 2 วันก่อนหน้านั้น ติดลบลงไป 13 จุดนะคะ เมื่อวานนี้ฟื้นคืนมาได้ประมาณ 5 จุดนะคะ วันนี้ฟื้นคืนมาได้อีก 7 จุดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูกันนะคะ คุณผู้ชมคะภาพของเซตในช่วงเช้าเปิดปุ๊บเขียวปั๊บเลยนะคะ จุดที่บวกสูงสุดเนี่ยบวก 9 จุดเลยนะคะ แล้วก็จุดที่บวกน้อยที่สุดบวก 4 จุดค่ะ ปิดมาในช่วงครึ่งเที่ยงมาทรงตัวที่ระดับ 1,577.70 จุดนะคะ ขึ้นมาได้ 7 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 20,000 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์แบงก์กรุงเทพอันดับ 1 นะคะ ราคา ย่อตัวลงไป เกือบ 2% ค่ะ ตามติดด้วยตัวของแกรนนะคะ ร้อนแรงจริงๆนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็วิ่งเกือบจะ ceiling นะคะ วันนี้วิ่งอีกค่ะ บวก 15% ในช่วงครึ่งเช้านี้ค่ะ True Corporation ไม่เปลี่ยนแปลงที่ 12 บาท 50 สตางค์เดมโก้ค่ะ ย่อตัวลงไปเล็กน้อยนะคะ และ KTB ขึ้นมาเกือบ 2% ค่ะ ภาพของ เซตบ้านเรานะคะ เราไปตามติดกันที่ฝั่งของต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดในแดนสีเขียวเมื่อคืนนี้ล่าสุดฟิวเจอร์เขียวต่อค่ะ บวกขึ้นมาได้ 10 จุด NASDAQ ลงไปเล็กน้อยนะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปค่ะ ฟิวเจอร์ล่าสุดอยู่ในแดนสีเขียวกันหมดเลยนะคะ มาที่เอเชียค่ะ เอเชียโตเกียวล่าสุดค่ะ พลิกจากลบมาเป็นบวกแล้วนะคะ บวกขึ้นมาได้ 178 จุดค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป 215 จุดนะคะ ตลาดหุ้นของอินโดนีเซียบวก 22 จุดค่ะ มาเลเซียลบ 4 โซลลงไป 14 ค่ะ ส่วนเซ็ตบ้านเราตอนนี้บวก 7 จุดนะคะ ไม่รู้ว่าแนวโน้ม 1,600 จะเห็นเลยไหมในรอบนี้ หรือโอกาสการพักจะมาก่อนที่เราจะไปถึง 1,600 นะคะ ต้องไปหาคำตอบกับผู้รู้จริงๆค่ะ อยู่ในรายการกับเราท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ภาพเซตตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าก็สวิงพอสมควรเลยนะคะตอนนี้
ครับ ครับใช่ครับ
1,577 จุดค่ะ คุณรณกฤตประเมินยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้จริงตอนนี้ปัจจัยที่เราสบายใจขึ้นก็คือปัจจัยเรื่องดอกเบี้ยอเมริกานะครับ
ค่ะ
ทางเฟดก็ให้ข้อมูลเมื่อเช้านี้นะครับว่า ทาง ธนาคาร กลางของสหรัฐเองยังไม่ตัดสินใจที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในระยะสั้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังคงดูตัวเลขทางเศรษฐกิจอยู่นะครับซึ่งก็ยังคงบอกว่า ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจนั้นออกมาในทิศทางที่ดีขึ้น เฟดก็อาจจะมีการทบทวนดอกเบี้ยซึ่งก็ต้องดูตัวแปรตรงนี้เป็นหลักแต่ว่าในระยะสั้นตรงนี้ก็สร้างความ สบายใจให้กับตลาดหุ้นทั่วโลกว่า ในเดือนนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ตลาดหุ้นวันนี้เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมา ส่วนบ้านเราเองจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยผันผวนพอสมควรนะคุณหมวยนะฮะ
ค่ะ
บางวันก็ลบลงไปเยอะบางวันก็ตีกลับขึ้นมานี่ก็ตีกลับขึ้นมา2วันแล้วนะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากความผันผวนดัชนีตรงนี้ผมมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทต้องจับตาครับเพราะว่า ค่าเงินบาทในช่วงนี้นั้นต้องเรียนว่ามีสัญญาณอ่อนค่า
ค่ะ
เรามาดูกราฟรูปค่าเงินบาทกันนิดหนึ่งนะครับกราฟเรื่องค่าเงินบาทตอนนี้ต้องจับตาทีเดียวเพราะว่า ค่าเงินบาทของเราเนี่ยเห็นสัญญาณชัดเจนว่าตอนนี้นะครับนี่คือวีคนี่คือค่าเงินบาทเรามีสัญญาณอ่อนค่าลง มาตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนแล้ว นะฮะซึ่งเราเห็นชัดเจนว่าดัชนีนั้นเริ่มมีการผันผวนไปไหนได้ไม่ไกลนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่ากราฟชี้ลงคือค่าเงินบาทแข็งนะครับค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์ ถ้ากราฟชี้ขึ้นคือค่าเงินบาทเริ่มอ่อนมาเปรียบเทียบกันดูกับเซ็ตนะครับ เห็นว่ารูปเดียวกันคือถ้าเกิดค่าเงินบาทอ่อนนะฮะนี่ค่าเงินบาทอ่อนคือชี้ขึ้นเซ็ตจะเริ่มปรับลงเห็นไหมฮะ ในรอบนี้ค่าเงินบาทเริ่มอ่อนแล้วเช่นกันเพราะนั้นเนี่ยเซ็ตก็ยังไปไม่ไหวมาดูภาพนี้นะฮะเห็นว่า เราต้องระวังว่าค่าเงินบาทเนี่ยเราไม่อยากให้หลุดตรงแนวตรง32บาท
32ค่ะ
40 32.40 หลุดตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าไม่ทำให้จิตวิทยาของค่าเงินบาทไม่ค่อยดีแล้วก็เซ็ตอาจจะลงมากกว่าเดิมสำหรับถ้าเทียบกับค่าเงินบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องค่าเงินบาทก็เป็นการจับตาดู fund flow
อืมค่ะ
นะว่า ค่าเงินบาทถ้าเกิดว่าอ่อนค่าหมายความว่าก็เชื่อกันว่า fund flow น่าจะมีโอกาสที่จะชะลอในการไหลเข้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
มาดูอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของเซตเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนี่เป็นภาพของเซตณปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าตอนนี้ดัชนีเนี่ยแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆแล้วก็มีสัญญาณของการย่อตัวลงเห็นไหมฮะเพราะกรอบณตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างแนวต้าน 1,585 ถึง 1,590 ตรงนี้ยังไม่น่าจะเกินแล้วก็แนวรับคือ
ค่ะ
1,560 ไม่ควรหลุดนะฮะไม่ควรหลุดนะครับมาดูภาพนี้
1,500
ภาพนี้เห็นชัดเจนนะฮะภาพนี้เห็นชัดเจนคือเซตเนี่ยตอนนี้แกว่งตัวเป็นรูปซิกแซกครับ นะตอนนี้ก็เป็นลักษณะตอนนี้กำลังตีขึ้นมาอยู่ซึ่งก็จะมี 1,585 หรือ 1,590 ตรงนี้นะครับ
เป็นแนวต้านใช่ไหมคะ
เป็นแนวต้าน
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเกิดว่าชนตรงนี้แล้วเนี่ยตามกราฟอันนี้เป็นลาย60 นาทีนะฮะลาย90 นาที ถ้ากราฟลงมาเนี่ย เราไม่อยากให้หลุดตรง 1,560 นะฮะ ถ้าหลุดตรง 1,560 เนี่ยแนวรับมันจะลึกพอสมควร
ค่ะ
เพราะถ้าดูตามนี้กำลังจะบอกว่า1แนวต้านมันค่อนข้างจะมีจำกัด ในขณะที่แนวรับมันเปิดกว้าง นะฮะหมายความตรงนี้ในเชิงจิตวิทยาก็คือว่า เซตนั้นตอนนี้อาจจะขึ้นในระดับที่ไม่ไกลมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูค่าเงินบาทประกอบ ในขณะที่แนวลงมานั้นเราต้องระมัดระวังครับตอนนี้ต้องจับตาดูนะฮะ 1,560 ไม่ควรหลุดส่วนแนวต้านนั้นก็ตีซะว่ากลมๆคือเลข 1,600 นะครับอาจจะผ่านได้
ค่ะ
ไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนนักลงทุนว่ากลยุทธ์ในการลงทุนตอนนี้ค่อนข้างสำคัญทีเดียวครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ควรจะต้องลงทุนเป็นตามกรอบหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไงคะค่ะ
ดูตามกรอบครับดูตามกรอบจะเห็นว่าหุ้นใหญ่ตอนนี้เองก็ไปไม่ค่อยไหวนะคุณนะ
ค่ะ
ตอนนี้หุ้นในตลาดต้องเรียนว่าสลับกลุ่มนะฮะ จากกลุ่มพลังงานทดแทน
ค่ะ
นะครับไปกลุ่ม property ไปกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่อง set top box แล้วก็ล่าสุดวันนี้มากลุ่มอะไรฮะกลุ่มเหล็ก
ค่ะ อืม
วันนี้กลุ่มเหล็กค่อนข้างจะร้อนแรงเดี๋ยวเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยวิ่งอยู่ใน 2-3 กลุ่มนี้นะครับนักลงทุนต้อง
ค่ะ
จับจังหวะหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ให้ดีจะเล่นหุ้นใหญ่ตอนนี้ผมว่าเหนื่อย
ค่ะ
เพราะหุ้นใหญ่ตอนนี้ถือว่าวิ่งแคบทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจับตอนนี้คือจับหุ้นไซส์เล็กแล้วก็จับ story ที่ตลาดเกี่ยวข้องอยู่จะทำให้สามารถจะทำเงินระหว่างวันได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ ก็ต้องหาจังหวะเข้าจังหวะออกให้ดีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณรณกฤตให้กรอบแนวรับที่ระดับ 1,560 จุดค่ะคุณผู้ชมคะ ส่วนแนวต้านด้านบน ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ระดับ 1,585 ถึง 1,900 เอ๊ะขออภัยค่ะ 1,590
หรือตัวเลขกลมๆก็ 1,600 กลมๆก็ 1,600 โดยประมาณนะฮะ
ค่ะประมาณ 1,600 นะคะ ก็ยังคงถือจะเป็นกรอบที่สำคัญอยู่นะคะคุณผู้ชมคะ ส่วนการกำหนดการลงทุนหุ้นเป็นรายตัว จะกำหนดยังไงดี เดี๋ยวช่วงหน้าโทรเข้ามาปรึกษากับคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้ในรายการ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ ไปเอามาจากไหนไม่รู้ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะมาคัดเลือกหุ้นเด่นลงทุนไปพร้อมๆกันจะเป็นในเชิงของเทคนิค แล้วก็กรอบการลงทุนในด้านของลักษณะของการ trading นะคะวันนี้โอกาสในการลงทุนจะอยู่ในกลุ่มไหนคะ
นะครับ คือจะเป็นทั้งในเชิงของกราฟในเชิงเทคนิคแล้วก็ในเชิงของพื้นฐานประกอบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมย้อนมาที่หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงานทางเลือก
ค่ะ
กลุ่มพลังงานทางเลือกนี่แบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นพลังงานทางเลือก ที่มีการจ่ายไฟแล้วแล้วก็เน้นไปในเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ active มากอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกรับเหมาก่อสร้างพวกนี้จะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานทั่วไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบให้ดูมาดูกราฟกันนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูว่า
ค่ะ ทานจะหมด
ในกลุ่มที่เป็นพลังงานทางเลือกที่จ่ายไฟจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีอยู่หลายบริษัทนะครับยกตัวอย่างเช่น ด้านบนนี้คือ บริษัท IFEC นะครับแล้วก็บริษัทรองลงมาก็จะเป็นบริษัท EPCO นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่าสังเกตก็คือหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ขึ้นร้อนแรงหมดเลยนะฮะร้อนแรงหมดเลยนะครับ แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพที่เทียบกับเซ็ตนะฮะเทียบกับเซ็ตจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้ขึ้นไปเหนือเซ็ตหมดแล้วนะฮะแสดงว่าวิ่งร้อนแรงมากแต่ว่า มีอยู่บริษัทหนึ่งฮะไม่น่าเชื่อว่าบริษัทนี้เนี่ยเขามีโรงไฟฟ้าอยู่15เมกะวัตต์นะครับจ่ายไฟเต็มปีตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับตั้งแต่ต้นปีไปแล้ว กลุ่มบริษัทนี้คือบริษัท PPP ฮะแทบไม่น่าเชื่อนะฮะ
ค่ะ
PPP นี่คือบริษัทอะไรฮะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจในเรื่องของเครื่องไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจคือ Premier Product ครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจ่ายไฟแล้ว15 เมกะวัตต์นะครับแต่ว่าราคาหุ้น PPP กลับเคลื่อนไหวต่ำสุดในกลุ่มพลังงานแสงอาทิตย์ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมกำลังบอกนักลงทุนว่า นี่คือหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนเพราะว่ากลุ่มพลังงานแสงอาทิตย์นั้นตอนนี้ต้องบอกว่าราคาขึ้นมาเยอะมากนะครับถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยอย่าง PPP จะเป็นหุ้นที่ราคามีการเคลื่อนไหวต่ำสุดแล้วก็ต่ำกว่าดัชนีด้วยนั่นถือว่าอันนี้เราเรียกว่าของถูกมาดูภาพตัดภาพต่อมานะฮะ ภาพนี้คือภาพ ธุรกิจของ PPP นะครับคือ
ค่ะ
ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าและทำโซลาร์ฟาร์มปัจจุบันนี้15 เมกะวัตต์จ่ายไฟแล้วครับ แล้วก็บริษัทกำลังเตรียมทำพลังงานไฟฟ้าพลังงานลมฮะถ้าไม่น่าเชื่อว่า PPP นั้นกำลังขยายตัวอย่างโดดเด่นทีเดียว
ค่ะ
มาดูงบการเงินนะครับในปี 57 คาดว่าจะขยายตัวอย่างน้อยประมาณ 10% นะครับซึ่งเราประเมินกำไรแล้วเนี่ยประมาณ150 ล้านบาท150 ล้านบาทนี่ผมให้ PE 18 เท่านะครับเท่ากับว่า PPP จะมีราคาเหมาะสมประมาณ 9 บาทนะถ้าเทียบราคากระดานของ PPP ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ค่อนข้างต่ำนะฮะอยู่6.90 บาทเองเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่ under value มากๆนะครับโดยให้แนวต้านที่
ค่ะ
1 คือ
เท่าไหร่คะ
7.50 บาท
ตอนนี้ราคา PPP เป็น7บาทนะคะก็คือแนวรับเท่าไหร่คะ
ครับ 7 บาทครับ แนวรับถ้าดูตรงนี้เองเนี่ยผมว่าย่อตัวไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่6.90 บาทและเท่าที่ดูเนี่ย6.80 บาทถ้าเกิดย่อมาน่าซื้อแล้วนะครับราคาพื้นฐานคือ9บาทถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็
ค่ะ มีจุด stop loss ไหมคะ
ผมว่าดูแล้วตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนจะลงทุนแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะ
ค่ะ
stop loss เนี่ยก็อาจจะถอยลงไปสัก3ช่อง
ค่ะ
3 ช่องลง
ก็ถ้ามีกำไรก็ขายอย่างนั้นใช่ไหมคะ ตามแนวต้าน
คือหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ถ้าเกิดจ่ายไฟแล้วเนี่ยสามารถถือลงทุนได้ครึ่งปีอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
และอย่างตัว PPP เองเนี่ย มีการจ่ายไฟแล้วแล้วก็ราคาพื้นฐานค่อนข้างไกลนะครับถือว่านี่เป็นตัวน่าสนใจนะครับ
ค่ะแนะนำกัน
อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้แนะนำซื้อตัวนี้แนะนำซื้อนะครับครับ
เป็นตัวแรกนะคะตัวนี้นำซื้อนะคะอีกตัวหนึ่งเป็นยังไงคะ
อีกตัวหนึ่งกลุ่มเหล็กตอนนี้กำลังร้อนแรงมากนะ
ค่ะ
บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ผมเพิ่งไป company visit มาและน่าสนใจมากนะครับกลุ่มเหล็กตัวนี้คือมิลคอนฮะทำธุรกิจเหล็กรีดร้อนรีดเย็นและรีดเป็นเหล็กเส้นออกมานะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจเพราะว่าตัวมิลคอนนั้นตอนนี้โรงงานนั้นดำเนินเรียกว่า operate เต็ม capacity แล้ว 500,000 ตันนะครับ 500,000 ตันทีเดียวแล้วก็ประเมินผมประเมินในปี 58 เลยในปีนี้เนี่ยรายได้เขากำลังฟื้นตัวนะครับแต่ไปโดดเด่นในปี 58 ซึ่งในปี 58 เนี่ยประเมินว่า มิลคอนน่าจะมีกำไรสูงถึง 855 ล้านนะครับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อเราประเมินเป็นมูลค่าพื้นฐานแล้วเนี่ย มิลคอนจะมีให้ PE แค่ 10 เท่าเองนะครับแต่ได้
ค่ะ
PE ตลาด 18 เท่าเท่ากับว่าราคาพื้นฐานของมิลคอนนั้นควรจะอยู่ที่ประมาณสัก3.89 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ก้าวกระโดดมากจากราคาปัจจุบันถึง 1 บาทนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นปัจจุบันนี้กำลังจะชนแนวต้านที่1นะฮะ แต่กำลังจะวิ่งไปแนวต้านที่2 2.85 บาทนะครับผมมองว่ามีลุ้นถึง2.85 บาทในระยะประมาณสัก2สัปดาห์นี้นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปคือ3.50 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ซื้อมิลคอนณปัจจุบันนี้ ให้เล่นสั้นไปที่แนวต้าน2.85 บาทก่อนนะครับแล้วก็พอย่อตัวลงมาค่อยซื้อถือลงทุนไปถึง3.50 บาทนะครับราคาพื้นฐาน3.89 บาทครับ
ค่ะแนะนำ2ตัวนะคะไปที่สายนักลงทุนตอนนี้มีสายเข้ามารอแล้วนะคะสายคุณบาสค่ะเป็นสายแรกนะคะคุณบาสสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
จะติดตามสอบถามตัวเอิร์ธครับผม สามารถเล่นลงทุนระยะกลางได้ไหมครับประมาณสักเดือนสองเดือนครับ
ค่ะ ยัง ค่ะได้ค่ะสำหรับตัวของเอิร์ธนะคะ
ตัวเอิร์ธนี่ราคาลงมาเยอะพอสมควรนะคุณหมวยนะ
ค่ะ
ลงมาจาก7บาทปัจจุบันอยู่ที่5.65 บาท
5 บาทนะคะ
นะครับผมว่าลงไปเยอะเกินไปถ้าเกิดจะซื้อลงทุนนะครับราคาแถวนี้ซื้อสะสมได้เลยครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ นะฮะ
ซื้อได้นะคะต่อที่สายคุณพรพันธ์ค่ะคุณพรพันธ์สวัสดีค่ะ คุณพรพันธ์ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เชิญค่ะ เสียงจะ delay เสียงจะ
สวัสดีค่ะ
delay นิดนึงปิดเสียงทีวีก่อนนะคะผู้ชมทางบ้านเชิญถามได้เลยค่ะ
ค่ะจะถามตัวเอ็มลิงนะคะต้านที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะเอ็มลิง
ซื้อแล้วค่ะ ซื้อที่3 บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะต้นทุน3บาทเอ็มลิงแนวต้าน
ก็มีกำไรอยู่หน่อยหนึ่งนะครับแนวต้านเขาผมคิดว่ายังติดอยู่ตรง3.20
ค่ะ
บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดราคาหุ้นนะครับ3บาทหรือหลุดตรง298เนี่ยต้องยอมคัดบ้างนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้ถือว่าเหวี่ยงแรงมากครับ
ค่ะต่อที่สายคุณปิยพรค่ะคุณปิยพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะถามหุ้น PT นะคะ
ค่ะ PT นะคะต้นทุนเท่าไหร่คะ
8.50 บาทนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำค่ะราคาหน้ากระดาน8บาท35 สตางค์นะคะ
วันนี้หุ้นในกลุ่ม P นี่วิ่งแรงนะเมื่อกี้ก็ PPP เมื่อกี้ที่ให้ก็เป็นหุ้นในกลุ่มเดียวกันคืออยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
PE PM PT นี่กลุ่มเดียวกันหมดเลยนะพูดถึงหุ้นเดียวกัน
ค่ะ
PT แนะนำลงทุนระยะกลางครับเพราะว่าเป็นหุ้นในกลุ่มที่วางระบบ IT แล้วก็จะโดดเด่นมากตั้งแต่ในปีตั้งแต่ครึ่งปีหลังไปนะครับถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ต้องซื้อลงทุนนะฮะเล่นสั้นอาจจะยังไม่เหมาะครับเพราะว่าสภาพคล่องของ
ค่ะ
PT นั้นไม่แน่นอนครับ
ค่ะ ไปต่อที่สายคุณสุค่ะคุณสุสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะสอบถามหุ้นตัวเจนนะคะ
เชิญค่ะ
GEL อะค่ะ ไม่ทราบว่าอนาคตเก็บสะสมได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตดูตามกราฟเพราะว่าตัวเจลนั้นเพิ่งมีการปรับโครงสร้างทุนนะครับผมยังไม่ชัดเจนในเรื่องของแนวโน้มธุรกิจนะครับแต่ก็เจลนั้นก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ไปทำรับเหมาก่อสร้างแล้วก็บุกต่างประเทศด้วยนะครับถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยตอนนี้ขอเล็งเป็นกราฟไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวรับของเจลอยู่ที่73สตางค์นะครับแนวต้านยังติดอยู่ตรง78สตางค์ครับตอนนี้ขอดูตามกรอบนี้ไปก่อนครับ
ค่ะดูตามกรอบนะคะไปต่อที่สายคุณสมศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวขอสอบถามหุ้น ECF นะครับ
ค่ะซื้อหรือยังคะ
ซื้อไปแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ ECF ค่ะหน้ากระดาน5บาทนะคะจะยังไงดีคะ
ครับ ECF ก็วันนี้น่าจะมีการแถลงข่าวเรื่องของการทำธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเป็น rooftop นะฮะน่าจะมีการแถลงข่าวช่วงบ่ายซึ่งจะทำให้ราคาหุ้นก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราดูกราฟจะเห็นว่า ECF เนี่ยขึ้นมาจากราคาค่อนข้างต่ำนะแถว2บาทกว่าถ้าเราจะซื้อตรงนี้เนี่ยผมว่าขอเป็นการเก็งกำไรแล้วกันนะครับแนวต้าน5.50
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะถ้าซื้อตรงนี้เก็งกำไรเท่านั้นนะคะเพราะขึ้นมาเยอะแล้วนะคะต่อที่สายคุณรัตนาค่ะคุณรัตนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเหมราชค่ะ มีอยู่
ค่ะ
4.36 ค่ะ
ค่ะ 4.36 นะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้
วันนี้ ก็ขึ้นดีพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ก็ ถือว่าราคาหุ้นเหมราชเนี่ยขึ้นมาวันนี้ค่อนข้างแรงและโดยนิสัยของเขามาดูกราฟนะครับจะเห็นว่าวันไหนขึ้นแรงนะครับวันไหนขึ้นแรงเนี่ยวันต่อมาเนี่ยครับจะเริ่มพักตัวเห็นไหมฮะพอขึ้นแรงแล้วก็จะพักตัวขึ้นแรงแล้วก็พักตัววันนี้ขึ้นแรงอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะพักตัวครับเพราะฉะนั้นดู take profit ในวันพรุ่งนี้เช้าครับ
ค่ะต่อที่สายคุณทิพวรรณขอเป็นสายสุดท้ายค่ะเชิญค่ะ คุณทิพวรรณปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ คุณทิพวรรณสอบถามตัวเดมโก้นะคะเมื่อสักครู่ทีมงานบอกแล้วนะคะค่ะมาดูตัวเดมโก้กันสักนิดนึงนะคะพักมาเกือบ 2% นะคะ
เนมโก้ ในช่วงสั้นราคาขึ้นเยอะพอสมควรแล้วก็ขึ้นเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตรงนี้ไม่แนะนำครับ
ค่ะ ค่ะไม่แนะนำนะคะ
ดูจุดในการ take profit แถว18 บาทแล้วกันครับ
ค่ะ
นะครับ
ถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะคะขออนุญาตมาดูตัว
ครับใช่ครับ
TVD นะคะเป็นตัวที่แนะนำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะกำหนดกลยุทธ์ให้นิดนึงค่ะ
ครับ ดีครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราแนะนำ TVD ตรงประมาณสัก4.80 บาทโดยประมาณนะครับถึงตรงนี้เองผมว่าขึ้นไปแรงแล้วก็รับรู้ข่าวพอสมควรแล้วตรงนี้อาจจะ
4.80 บาทค่ะ
take profit 1รอบครับ
ค่ะ
นะครับ
แนะนำขายทำกำไรนะคะค่ะตอนนี้คือภาพของตลาดยังคงมองทิศทางบวกอยู่ใช่ไหมคะ
ยังแกว่งขึ้นแกว่งลง
ค่ะ
ต้องเลือกหุ้นให้ถูกกลุ่มหุ้นในกลุ่มที่ได้รับความนิยมเล่นได้ครับแต่เลือกให้ถูกกลุ่มผมมาเน้นว่ายังไงพลังงานแสงอาทิตย์ยังน่าสนใจหุ้นในกลุ่มเหล็กยังน่าสนใจต้องเลือกตัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เช่น
ค่ะ ค่ะ
PPP 1 ตัวหรือมิวคอน1ตัวแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเลือกหุ้นอะไรก็ตามช่วงนี้นะครับดูดัชนีประกอบถ้าดัชนีหลุด 1,560 ไม่ดีนะครับ
1,560 นะคะไม่ดีนะคะแต่ว่าตอนนี้ 1,577 แนวต้านก็ยังคงเป็นประมาณ 1,600 อยู่
ใช่ครับ
นะคะก็นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์จากรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปค่ะคุณรณกฤต สารินวงศ์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะติดตามการวิเคราะห์ของคุณรณกฤตได้ทางรายการ Stop Loss Nation TV บ่ายวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะไปติดตามผลงานของคุณรณกฤตได้ที่ Facebook ของคุณรณกฤตชื่อเด็กแนวนะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆด้วยเช่นกันนะคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by ธนวรรณ ประโชติบ่ายวันนี้ตลาดกำลังจะเปิดแล้วก็ขอให้โชคดีกับการลงทุนมีกำไรกันทุกคนค่ะวันนี้หมวยธนวรรณ ประโชติคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ควงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3